สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาถึงที่สกายวอล์กเขื่อนสิรินธร ร้อนไหมลูก เสียว เสียวไหม ร้อนไหมลูก
มันเสียว
เสียว ไปไหนไปดู
เท้าไปดูอีกนิดนึง
ที่หนึ่งไป เห็นรองเท้าหนูรองเท้าหนู นี่ลงไปไหมนี่ลงตรงนี้นี่ อ้าวนะว่านะว่านะว่า ไป ถ่ายรูปไหมเนี่ย โอ้ครับผม หนึ่ง สอง หนึ่งหนึ่งสอง เอามุมนี้นะเอามุมนี้ นะ หนึ่งสอง ภาพหนึ่งหนึ่งสองยกมือขึ้น หนึ่งสอง โอเค กล้องคุณด้วยไหม อะไรลูก พี่โปครับมาถือกล้องให้พ่อหน่อย ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร เอาให้ได้สวยๆตัวนี้ หนึ่งสอง อีกภาพหนึ่งหนึ่ง
ถอดรองเท้า
สอง
เธอถอดรองเท้า
ไอ้ภาพอีกภาพยืน หนึ่งสอง มันย้อนแสงหน่อยหน้ามันไม่เห็นยืนตรงนี้ไหม ฮะ ตรงนี้มา ไปนี่มาอยู่นี่ลูก ไม่อุ้มไม่อุ้มมาเนี่ยอยู่นี่อยู่นี่เร็วเร็ว อาหารหน้ามาเร็วเร็วดีสวยดีสวยเร็วเร็ว เอาหนึ่งสอง ภาพหนึ่งหนึ่งสอง ภาพนะเอาอยู่นี่ เอา อันนี้คือพลังงานนะครับ แผงโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ที่ใหญ่ที่สุด เฮ็ดหยังนะวะ ไปได้ไปได้ไม่เป็นไร
ไม่เอามาพ่อจะถ่ายให้ฉัน
เออ
เอาให้พ่อก็ได้
มันหนาอยู่นะ20 เส้น25 เส้น เอาไปเองเหรอ อันนี้ว่าพาน้องไปหน่อย ไปเลย ไปเลยลูก ฮะ เนยไม่ไปถ่ายไหม ไปไปเลยออกแบบไปเองเลย ไปเลยค่ะ ไปเลยไปเลย ไม่ต้องกลัวลูก ไปเดินไปเลยนี่เดินไปเลย เดินไปเลย ไปน้องเนยไปพ่อพาไป เอาน้องเข้าเอ้ยพี่เนยก็จะไปนี่ไป มาจับมือสามคนเลยมาไปจับมือสามคนพี่เนยจับด้วยไป ไม่อุ้มไม่อุ้มไม่อุ้มหนูเดินกับขอบเดินกับขอบเดินกับขอบ มาเดินกับขอบได้เลยมา ไม่กลัวค่ะไม่ต้องกลัว บรรยากาศนะครับ โอเค ออกแบบบอกเพื่อนหน่อยมาเที่ยวหน่อยเร็ว ไปเดินไปหาแม่ ไปเดินหาแม่เลยมานี่มานี่ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว มาเดินเลยลูก ไปพี่ พาน้องเดินหน่อยไป
จับมือน้อง
ไปค่ะ คุณจะไปเอารูปเดียวไหม อะไรครับผม เราจะเดินไปไหน เดินมา โอเค มันร้อนมันร้อนเร็วๆรีบมา เอามา ดูน้องเดินคนเดียว เอามาค่ะ เอา เก่งมากเลย มาได้ครับมาได้มาเลย อ้าวเก่งจังเลย <laughs> โอ้ สนุกไหม สนุกไหมคะ ล่มลูกล่ม สนุกไหมครับ นอนเลยลูกให้มึงนอนมึงแหละปุ่น
พี่นาวานั่งตรงนี้หน่อยลูก
โอ้ โอเคครับเก็บภาพบรรยากาศมาฝาก เที่ยวชมได้นะครับผม เขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี บรรยากาศสกายวอล์ก
โอ้ปลาไม่เอาถ่ายเลย
เอานั่งด้วยเอา ผู้สาวบนนั่งน้ำมูนั่น
โอ้ยยังไม่ได้ถ่ายเลย สองพี่น้องใกล้กันหน่อย
ช่างว่าดีจัดการแม่เลยเอาเลยไปมา
ทำเสื้อแดงไม่กี่จ้ะ จะทำแบบเป็นที่รักหักเหลี่ยมโหด ทำท่าเท่ๆทำท่าเท่ๆพี่น้องไม่น่า พี่น้อง หักเหลี่ยมโหด
แบบบ๊ายบายหน่อย นี่ตัวปวนมาแล้วเดียอารมณ์ดีแล้วอารมณ์ดีแล้ว โอเค เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ